ฉันคือแม่มดรุซซี่ ฉันชอบอ่านนิทานมาก วันนี้ฉันเข้ามาในห้องสมุดเวทมนต์ว่าจะหานิทานมาอ่านให้ทุกคนฟัง โอ้โอ้มีพลังงานอะไรออกมาจากนิทานของฉัน หรือว่าฉันจะทะลุมิติอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ อะไรกันนี่ ฉันดูพลังงานบางอย่าง ดึงดูดเข้ามา โอ้ ฉันมาถึงที่ไหนแล้วนี่ อ๋อ นี่คือหนังไม้แสนสวยที่อยู่ในนิทานของฉัน แอคโค ผู้ที่มีความลับที่ไม่มีใครได้ยิน เดิมทีแอคโคเป็นนางไม้ที่มีเสน่ห์และช่างพูดช่างเจรจามาก เธอเป็นที่รักของเหล่านางไม้และเทพองค์อื่นๆ เทพซุสผู้ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้ ซุสมักจะแอบไปหาสมาคมกับเหล่านางไม้ในป่า เทพีเฮรา ซึ่งเป็นเทพีแห่งตอนแต่งงานและขี้หึงอย่างมาก มักจะคอยจับผิดซุสอยู่เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เฮราสงสัยและกำลังจะลงมาจับซุสให้ได้คาหนังคาเขา แอคโคก็จะเข้ามาช่วยซุสและเหล่านางไม้ แอคโคจะใช้ความสามารถในการพูดเก่งของเธอชวนเฮราคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆด้วยวาทศิลป์ไพเราะของเธอทำให้เฮราเพลิดเพลินจนลืมเรื่องที่กำลังตามจับซุส และเมื่อเฮรารู้ตัวอีกทีซุสและเหล่านางไม้ก็หนีไปได้ทันเวลาพอดี แอคโคทำแบบนี้อยู่หลายครั้งจนกระทั่งวันหนึ่งเฮราจับได้ว่าเธอกำลังถูกหลอกและถ่วงเวลา เฮราโกรธมากจึงสับแอคโคไปคันลงโทษโดยกล่าวว่า นับจากนี้ไป เจ้าจะไม่มีวันได้พูดก่อนใคร และเจ้าจะทำได้เพียงแค่พูดซ้ำคำสุดท้ายที่เจ้าได้ยินเท่านั้น แอคโคจึงสูญเสียความสามารถในการพูดแสดงความคิดของตัวเองไปตลอดกาล ทำได้เพียงแค่เป็นเสียงสะท้อนหรือเอโคตามชื่อของเธอ
หลังจากถูกสาปแอคโคก็ใช้ชีวิตอย่างอ้างว้างในป่าเขา พูดคุยกับใครไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง นาร์ซิสซัสเป็นพรานหนุ่มรูปงามผู้เป็นบุตรของเทพแม่น้ำและนางไม้ แอคโคได้เห็นนาร์ซิสซัส นางตกหลุมรักเขาในทันที แอคโคได้แต่เฝ้าแอบติดตามนาร์ซิสซัสไปเงียบๆ เพราะนางไม่สามารถเอ่ยปากบอกรักเขาได้ จนนาร์ซิสซัสรู้สึกว่ามีคนตามมา จึงตะโกนถามขึ้นว่า มีใครอยู่แถวนี้ แอคโค่ตอบว่า อยู่แถวนี้ นาร์ซิสซัสถามอีกว่า มานี่สิ แอคโค่ตอบว่า มานี่สิ นาร์ซิสซัสเริ่มหงุดหงิด ทำไมเจ้าถึงหลบหน้าข้า แอคโค่ตอบว่า หลบหน้าข้า นาร์ซิสซัสจึงพูดต่อว่า ถ้าอย่างนั้นมาพบกันที่นี่เถอะ แอคโค่คิดว่านาร์ซิสซัสตอบรับความรู้สึกของนาง นางจึงวิ่งออกมาจากที่ซ่อน ตะโกนทวนคำว่า พบกันที่นี่เถอะ แต่นาร์ซิสซัสเมื่อเห็นแอคโค่ปรากฏตัว เขากลับตะโกนว่า เอามือของเจ้าออกไป ข้ายอมตายเสียดีกว่า ที่จะให้เจ้าได้สัมผัสข้า แอคโค่ผู้บอบช้ำทำอะไรไม่ได้ นอกจากพูดทวนคำสุดท้ายของเขาอย่างสิ้นหวัง ให้เจ้าได้สัมผัสข้า แอคโคเสียใจหนีไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำลึก และหุบเขาอันอ้างว้าง ความโศกเศร้ากัดกินร่างกายนางจนผ่ายค้อม และสลายไปในที่สุด คงเหลือไว้เพียงเสียงของนางเท่านั้น ที่ยังคงสะท้อนคำพูดของผู้คนไปมาในหุบเขา กลายเป็นที่มาของเสียงสะท้อน หรือเอ็กโคที่เรารู้จักกัน นาร์ซิสซัสไปยังสระน้ำใสราวกับกระจก เมื่อเขาก้มลงไปดื่มน้ำ เขาก็ได้เห็นเงาสะท้อนของตัวเอง เป็นครั้งแรก และตกหลุมรักเงาในน้ำนั้นอย่างถอนตัวไม่ขึ้น เขาหลงไหลในเงาของตัวเอง จนไม่ยอมลุกไปไหน พยายามจะสัมผัส กอด หรือจุมพิตเงาในน้ำ แต่ก็ทำไม่ได้ สุดท้าย นาร์ซิสซัสก็ตรอมใจตายอยู่ริมสระน้ำนั้น ณจุดที่ร่างของเขาสิ้นใจ ก็มีดอกไม้สีเหลืองทองงดงามผุดขึ้นมา ซึ่งถูกเรียกว่าดอกนาร์ซิสซัสหรือดอกแดฟโฟดิล ซึ่งมักจะขึ้นอยู่ริมน้ำและโน้มกิ่งลงมองผิวน้ำ ราวกับกำลังชื่นชมเงาของตัวเองอยู่
นิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องของความรักอันแสนเศร้าของชายหนุ่มผู้ที่รักแต่ตัวเอง จนไม่ฟังเสียงสะท้อนจากคนที่รักเขา โอ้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 พลังงานบางอย่างกำลังดึงดูดฉันอีกแล้ว ฉันกำลังจะกลับจากโลกของนิทาน โอ้ ฉันกลับมาแล้วค่ะ ถ้าชอบนิทานนี้ก็ให้กำลังใจกัน กดติดตามกันนะคะ แม่มดรุซซี่จะพาทะลุมิตินิทานนี้ตนังต่อไป